เรามาถึง น้ำผุดนาเรานะครับ นี่พามาดูน้ำผุด เป็นว่าพ่อ
น้ำผุดนาเรา
น้ำผุดนาเรา นี่ตรงนี้จุดนี้น้ำมันขึ้นนะครับนี่ผุดขึ้นมานี่ มันเป็นน้ำธรรมชาติบ่พ่อ
น้ำธรรมชาติ น้ำไหลมาจากเทิงภูเขานะ มาจากทุ่งลุยลาย
มาจากทุ่งลุยลาย มันก็จะมีน้ำผุดอันนึงกับน้ำผุดทับลาวบ่พ่อ
ไอ้น้ำผุดทับลาวอันแรก อันนี้อันที่สอง
ครับ อันนี้อันที่สอง แต่ว่าสวยนะครับ การจัดดูดิครับนี่ มันอาบได้ป่ะพ่อ
อาบได้อาบได้ มันธรรมดาเห็นได้น้อยมันลงอาบได้
นั่นน่ะนะนี่มันบ่มันเป็นตาน้ำขึ้นมานี่มันบ่
มันจะผุด
มันจะตาน้ำมันจะผุดขึ้นผุดขึ้นผุดขึ้น
หน้าฝนนี่อยู่ที่ละ
ระดับน้ำอยู่จังสีบ่พอคือมันสูงกว่านี้
นี่
มันมานี่ประมาณนี้เลยเนาะ
ฮอดปูนนี่พอดี
เออ
หน้าฝนน่ะ
เนาะ โอ้โหนี่พามาดูน้ำผุดนะครับ น่าจะ